ทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพามาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันระหว่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินพบไอแทคแฟรงก์เฟิร์ตราคาต่อรองเปิดมาที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินต่อเสมอควบครึ่งแฮร์ธ่าเบอร์ลินเตรียมเปิดสนามโอลิมเปียสตาดิโอนเบอร์ลินต้อนรับการมาเยือนของทีมไอแทคแฟรงก์เฟิร์ตโดยเจ้าบ้านเบอร์ลินภายใต้การนำทีมของบูโน่ รับบาเดียพาทีมนั้นประเดิม 3 แต้มในเกมลีกเกมแรกมาได้แบบสวยหรูด้วยการเก็บชัยเหนือเวเดอร์เบรเมนในเกมนอกบ้านมา 1-4 ทำให้เป็นการเก็บชัยหนแรกในรอบ 5 เกมเลยกับทุกรายการส่วนทางฝั่งไอแทคแฟรงก์เฟิร์ตภายใต้การนำทีมของอาร์ดี้ฮูเตอร์พาทีมนั้นเก็บมาได้ 1 แต้มในเกมเปิดหัวที่เสมอกับอาร์เมเนียบิเลเฟลทีมหน้าใหม่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดคาดแต่นั่นก็ทำให้พวกเขานั้นไม่แพ้มาแล้วเป็นเกมที่ 2 ติดดูแล้วเกมนี้แฮร์ธ่าเบอร์ลินยังมีความเด็ดขาดในเกมรุกมากกว่าเกมนี้น่าจะสามารถลุ้นเบียดเข้าป้ายไปได้ในที่สุดทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยแฮร์ธ่าเบอร์ลินสวัสดีคาดแฮร์ธ่าเบอร์ลินเปิดบ้านเชือดไอแทคแฟรงก์เฟิร์ต 1-0